นางสาวรสนาโตสิตระกูลอดีตสมาชิกวุฒิสภาโพสต์ข้อความในหัวข้ออย่าปล่อยให้ประเทศไทยต้องเสียดินแดนเพิ่มด้วยข้ออ้างเพื่อความมั่นคงทางพลังงานโดยระบุว่าข้ออ้างรัฐบาลเจรจาพื้นที่อ้างว่าทับซ้อนกันทางทะเลระหว่างไทยกัมพูชาเพื่อความมั่นคงทางพลังงานเป็นพื้นที่ที่มีขนาดใหญ่มโหฬารถึง 26,000 ตารางกิโลเมตร ไม่มีประเทศไหนที่จะมีพื้นที่อ้างว่าทับซ้อนกันที่มีขนาดใหญ่ได้ถึง 26,000 ตารางกิโลเมตรอย่างกรณีนี้เลย ขอให้ดูแหล่ง JDA พื้นที่ทับซ้อนระหว่างไทยมาเลเซียมีขนาดพื้นที่เพียง 7,250 ตารางกิโลเมตรเท่านั้น หากจะมีพื้นที่ทับซ้อนกันจริงระหว่างไทยกับกัมพูชาก็ไม่ควรมีพื้นที่ใหญ่เกินกว่าแหล่ง JDA ที่เป็นพื้นที่ทับซ้อนระหว่างไทยกับมาเลเซีย รัฐบาลที่อ้างว่าสนิทชิดเชื้อกับผู้นำฝ่ายกัมพูชาควรเกลี้ยกล่อมให้รัฐบาลกัมพูชายอมรับการเจรจาแบ่งเขตแดนตามกฎหมายทางทะเลให้เสร็จสิ้นเสียก่อนการจัดการผลประโยชน์ทางทะเล การเจรจาแบ่งเขตแดนและแบ่งผลประโยชน์ตาม MOU 2554 ไม่ได้เป็นไปตามกฎหมายทางทะเลยอมมีข้อน่าสงสัยในเจตนาและความโปร่งใสของรัฐบาลว่าเป็นเจตนาดีต่อประเทศจริงหรือไม่หรือสนใจเพียงผลประโยชน์ของนักการเมืองและกลุ่มทุนเท่านั้นใช่หรือไม่ ใน MOU 2544 มีข้อตกลงว่าพื้นที่เหนือเส้นละติจูดที่ 11 องศาเหนือให้เจรจาแบ่งเขตแดนส่วนใต้เส้นละติจูด 11 องศาเหนือเป็นการแบ่งผลประโยชน์กันโดยมีการกำหนดสัดส่วนแบ่งผลประโยชน์ไว้แล้วคือส่วนที่ติดฝั่งไทยไทยได้ 90% กัมพูชาได้ 10% ตรงกลางแบ่งกัน 50-50 ส่วนที่ติดฝั่งกัมพูชาไทยได้ 10% กัมพูชาได้ 90% การกำหนดสัดส่วนแบ่งผลประโยชน์เช่นนี้ย่อมกระทบต่อดินแดนในอธิปไตยของไทยทั้งดินแดนส่วนที่อยู่เหนือและอยู่ใต้เส้นละติจูด 11 องศาเหนืออย่างแน่นอนใช่หรือไม่ การแบ่งเขตแดนและแบ่งผลประโยชน์แบบในข้อตกลง MOU 2544 ไม่ได้เป็นไปตามกฎหมายทะเลที่เส้นเขตแดนทางทะเลต้องลากเส้นกึ่งกลางระหว่างเกาะกูดของไทยและเกาะกงของกัมพูชา การแบ่งผลประโยชน์ตามรูปที่ 1 กัมพูชาจะสามารถอ้างสิทธิเป็นเจ้าของดินแดนเพิ่มขึ้นในภายหลังได้ ดินแดนที่เคยเป็นของไทยตามกฎหมายทะเลจะกลายเป็นดินแดนของกัมพูชา ประการมีผลประโยชน์แม้เพียง 10% ก็ยอมสามารถอ้างสิทธิในดินแดนตรงจุดนั้นได้ใช่หรือไม่ ข้ออ้างว่าต้องรีบเร่งแบ่งผลประโยชน์กันเพื่อเพิ่มความมั่นคงทางพลังงานแท้ที่จริงแล้วเป็นความมั่นคงทางพลังงานของใครกันแน่ ต่อให้ได้ก๊าซและน้ำมันจากพื้นที่นี้คนไทยก็ไม่มีหวังจะได้ค่าไฟที่ถูกลงค่าน้ำมันที่ถูกลงและค่าก๊าซหุงต้มที่ถูกลงมีแต่นักการเมืองและกลุ่มทุนพลังงานจะรวยขึ้นแต่ประเทศไทยต้องเสี่ยงในการเสียดินแดนเพิ่มขึ้นใช่หรือไม่